บวกสาม แสดงว่า เราต้องต้องไปให้ถึงเลขอะไรครับ
ถึงแล้ว
สิบสี่กับสิบห้าทีนี้บวกสามอีกทีตรงนี้เป็นเลขอะไร
สาม
สิบสามแล้วก็เป็นเท่าไหร่
สิบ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 สี่เฮ้ยไปเลยสิบแปด
บวกสามเป็น บวกสามสิบสามเนี่ย
สิบหก
สิบหกตรงนี้เป็นสิบหกสิบหกเนี่ยมันก็ต้องเป็นมันเป็นหลักเนี่ยมันเป็นอะไร
สิบ
มันเป็นสามเหลี่ยมชัวร์
ใช่
สามเหลี่ยมมันดำทีนี้ก็สองอันก็เป็นระหว่างกลางตรงเนี้ย
มันก็ต่อ
นี่คือระหว่างกลางระหว่างกลาง
ใช่มันต่อ
มันก็คือสามเหลี่ยมขาวกับสี่เหลี่ยมดำสามเหลี่ยมมันจะบังทำไมเนี่ย คิกบ็อกซิ่งเนี่ยด้วย ก็ตอบข้อนี้เห็นไหมครับนักเรียนเห็นภาพไหม
ที่เราพูดข้อสี่ก็
สังเกต
มันต่อต่อต่อกันเรื่อยๆใช่ไหม
มันเนี่ยมันมันอันนี้อยู่เสียบตรงกลางเนี่ยเพราะนั้นตัวนี้คือตัวที่สิบสี่กับตัวที่สิบห้ามันก็เลยเป็นชุดนี้เสียบตรงกลาง
ก็จะต่อวันนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคจะตอบสี่ถูก
ยังเหลือเวลาอีกเจ็ดนาทีขออีกข้อหนึ่งขออีกข้อหนึ่ง ไม่เอาเลยเดินเข้าไปเลยกลับไปเลยครับถ้าไม่เอาอ่ะ บอกสามข้อไง
สามข้อ
มีความอดทนอดกลั้น
สิบ เอาเร็วๆตอบมั่วเลยเรา
ทุกคนไม่ทำหน้าที่ไง
ตอบมั่ว
ทุกคนไม่ทำหน้าที่ไง มันก็เลยแบบนี้ครับ บ้านเมืองเราไม่พัฒนาเพราะว่า เพราะแบบนี้ไง ครูทำหน้าที่ครูครูเป็นครูครูทำหน้าที่ครูตามเป้าหมายครูไว้ครูมีเป้าหมายแบบชัดเจนมากแปดพศเนี่ยชัดเจนมากแล้วใครมาข้ามมาขวางทางครู ครูต้องสอนให้มันรู้ให้ได้สองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยที่จะถึงเนี่ย นี่คือเป้าหมายของครู เธอเนี่ย ต้องพยายามต้องช่วยกันครับ
ที่แรกมันไม่ยาก